อุตรา เจ้าส่งคนไปขอเงินพ่อของเจ้าจำนวนมากมายมาเพื่ออะไร เจ้าเป็นภรรยาของเรา เงินแค่นั้นทำไมเราจะให้เจ้าไม่ได้ ไม่เห็นต้องไปรบกวนพ่อของเจ้าเลย
ท่านเศรษฐี ตั้งแต่เราแต่งงานกับท่าน ไม่ค่อยมีโอกาสทำบุญสร้างกุศล จึงอยากได้เงินมาทำอาหารเพื่อถวายบิณฑบาตพระพุทธเจ้ากับเหล่าภิกษุสาวก ส่วนท่านพ่อมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว อยากทำบุญเหมือนกัน เราเป็นสามีภรรยากัน ไม่ได้คิดรังเกียจรังงอนเงินของท่านหรอก
อุตรา ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้าเถอะ
เราตั้งใจจะเป็นผู้ตระเตรียมอาหารถวายเอง และจะอาราธนาพระพุทธองค์กับภิกษุสาวกมารับบิณฑบาตเป็นเวลาสิบห้าวัน
อุตรา ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้าเถอะ
ตลอดเวลาช่วงนี้คงไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาปรนนิบัติรับใช้ท่าน
อุตรา ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้าเถอะ
ในกรุงราชคฤห์นี้ เราทราบข่าวว่ามีหญิงนครโสเภณีชั้นสูงชื่อสิริมา มีความงามเป็นที่ต้องตาต้องใจชายทั้งเมือง แต่น้อยคนนักจะได้เชยชม เพราะค่าตัวของนางสูงมาก ช่วงสิบห้าวันนี้ เราจะจ้างสิริมามาทำหน้าที่ภรรยาแทนชั่วคราว
อุตรา เอ่ออ่า ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจ ตามใจเจ้าเถอะอุตรา เหนื่อยมากไหม
อ้าว ท่านเศรษฐี แม่นางสิริมา
ดูภรรยาของเราสิ อยู่ดีไม่ว่าดีอยากทำเอง หน้าตาเนื้อตัวมอมแมมไปหมด แทนที่จะอยู่ให้สุขสบายสมกับฐานะ กลับหาเรื่องเหน็ดเหนื่อยใส่ตัว
ดูสามีของเราสิ ช่างประมาทมัวเมาในชีวิต คิดว่าตัวเองร่ำรวย ไม่ยอมทำบุญสร้างกุศลเพิ่มเติม ช่างเบาปัญญาจริงๆ
ดูนางอุตราสิ ทำมาเป็นมองยิ้มเยาะ อย่างนี้มันด่ากันทางสายตานี่นะ หมั่นไส้ ทนไม่ไหวแล้ว แก แก นางอุตรา มองหน้าอยากมีเรื่องใช่ไหม ได้ ได้มีเรื่องสมใจแกแน่
สิริมา เจ้าเป็นผู้มีบุญคุณกับเรา เพราะยอมมาทำหน้าที่ภรรยาชั่วคราวแทน ทำให้เราได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลสมความตั้งใจ แม้ว่าเจ้าจะทำกับเราอย่างไร เราก็ไม่โกรธเคือง ผูกพยาบาทเจ้าหรอก
โอ้ ทำไมน้ำเดือดๆถึงทำอันตรายแม่นางไม่ได้
เฮ้ยนางโสเภณีบังอาจทำร้ายเจ้านายเราเนี่ยไปพวกเรา ลุยมาเลย ได้ เอาเลยเอาเลย
เออพวกเจ้าหยุดเถอะ อย่าได้ทำร้ายนาง สิริมาเป็นเหมือนเพื่อนที่มีบุญคุณต่อเรา เราไม่ถือโทษโกรธนางหรอก
แม่นางอุตรา เราเป็นหญิงนครโสเภณีที่แม่นางจ้างมา กลับลืมตัว สำคัญผิดว่าเป็นภรรยาท่านเศรษฐี จึงได้ล่วงเกินทำร้ายแม่นาง แต่จิตใจของแม่นางช่างดีงาม มีเมตตา ไม่คิดอาฆาตโกรธเคืองเราแม้แต่น้อย เราผิดไปแล้ว เราขอโทษแม่นาง
ลุกขึ้นเถิดสิริมา ถ้านางจะขออภัย ก็ควรขออภัยต่อพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาสูงสุดของเรา พรุ่งนี้ก็ครบสิบห้าวันที่เราตั้งใจทำบุญถวายภัตตาหาร พระพุทธองค์กับเหล่าภิกษุสงฆ์ นางมาร่วมบำเพ็ญกุศลและฟังธรรมจากพระพุทธองค์พร้อมๆกับเราเถิด
บุคคลพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะความชั่วด้วยความดี พึงชนะความตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคำพูดพล่อยๆด้วยความสัตย์ มนุษย์ผู้หลงไหลอยู่ในโลกียารมณ์ ผู้เพลิดเพลินอยู่ในความบันเทิงสุข ผู้มึนเมาอยู่ในทรัพย์สมบัติ ชาติตระกูล ความฟุ่มเฟือย คำสรรเสริญ ยศศักดิ์ เกียรติ และอำนาจ ย่อมมองไม่เห็นความงามแห่งพระสัทธรรม
เฮ้ยยังสาวยังสวยไม่น่าตายเร็วเลย
วันที่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า นางก็เลิกเป็นหญิงนครโสเภณีหันมาทำบุญเป็นประจำ
อืม
แต่ชีวิตมันเอาแน่ไม่ได้
อืม
อยู่ได้ไม่นานก็มาตายซะแล้ว
เอออย่างนั้นเราก็ทำหน้าที่สัปเหร่อเถอะจัดการเผาซะเลยสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังเผาไม่ได้นะ
อ้าวทำไมเล่า
พระเจ้าพิมพิสารทรงมีรับสั่งให้เก็บศพนางสิริมาไว้สามวัน
อืม
ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสขอไว้นะสิ
เอ๊จะเก็บเอาไว้ทำไมนะ
เมื่อครั้งที่สิริมามีชีวิตเป็นหญิงงดงาม ชายทุกคนในกรุงราชคฤห์ต่างหลงไหลอยากจะร่วมอภิรมย์ บัดนี้นางไม่มีชีวิตแล้ว เรามีความประสงค์จะขายศพนางทอดตลาด ตั้งต้นราคาเท่าตอนที่นางมีชีวิตอยู่ คือหนึ่งพันกหาปณะ ใครจะซื้อบ้าง
โอ้ยโอ้ยสิริมาตายมาตั้งสามวันศพเริ่มเน่าเปื่อยน้ำเหลืองไหลเหม็นตลบไปหมดทั้งสุสานโอ้ยใครจะซื้อไปก็บ้าเต็มทีสิ
อืม อืม อืมนั่นน่ะสิ แน่พระเจ้าพิมพิสารทรงลดราคาลงเหลือแค่เก้าร้อยกหาปณะและ
อ๋อ
แปดร้อยแล้วอุ้ย
อ้าว เออ
ศพเน่าๆยังนั่นตั้งแปดร้อยนั่นนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดร้อยแล้วอ่าลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วไม่เห็นมีใครขยับเลย
อืม โอ้โห
เหลือหนึ่งร้อยกหาปณะ ถ้าไม่มีใครซื้อเราจะยกให้เปล่าๆเลย ท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา จงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลาย ตามความเป็นจริงเถิด น้ำตาของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้ มีมากเหลือขนา กระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมปฐพีจนไม่มีช่องว่างบนพื้นแผ่นดินนี้ เป็นที่น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนัก บุคคลเมื่อยังติดอยู่ในรูป รส กลิ่น เสียง และโผฏฐัพพะ เขาเหล่านั้น ย่อมจะพ้นจากโลกมิได้เลย